ในส่วนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ใช้สำหรับการสร้างคำถามเพื่อให้สื่อการเรียนการสอนมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ในกิจกรรมนี้ก็เริ่มต้นก็คือจะเป็นการทายว่าชิ้นส่วนที่เราแยกออกมาเนี่ยครับจะมีชื่อว่าอะไรผมแยกมาหนึ่งชิ้น แล้วก็จัดวางตำแหน่งก่อนนะครับ แล้วก็ add slide เพิ่มเติม ในหน้าที่เรา add slide ตรงนี้เราก็จะเป็นหน้าที่จะใช้ทำกิจกรรมตัวนี้ ผมก็ขยายแล้วก็ พิมพ์แล้วก็เลือกเป็นหมวด หมวดนี้จะเป็น multiple choice นะครับ สังเกตก็จะมีให้ตัวเลือกให้เลือกคำตอบสามคำตอบ นี่ก็จะพิมพ์คำถาม ชิ้นส่วนนี้ มีชื่อ เรียกว่าอะไรนะครับ เสร็จแล้ว ผมก็จะต้อง ดูว่าชื่ออันนี้ผมใช้ตัวช่วยก่อนก็คือดึงอันนี้เป็น ส่วนที่ให้ทายเป็นคำตอบที่ถูกต้อง แล้วก็อันนี้จะเป็นคำตอบที่ผิดแล้วกันแล้วก็ อ่าตรงนี้ ครับผม สัญลักษณ์ตัวถูกตรงนี้จะเป็นสำหรับที่เราเรียกว่าจะให้คำตอบไหนถูกอาจจะอันลำดับหนึ่ง สอง สามนี่แล้วแต่เรา ผมก็จะเลือกเป็นอันดับหนึ่งแล้วกัน แล้วก็คำตอบที่ถูกต้องของชิ้นที่ลอยออกมานี้ ผม ก็ตาม label แล้วก็อันดับที่สอง ผมใส่ เป็น frontal bone ส่วนอันดับที่สาม จะใส่เป็น A T Y S A ก็อันนี้ได้ครบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เห็นมีคำถามอยู่ข้างบน มีคำตอบอยู่ตรงนี้แล้ว เสร็จแล้วสำหรับกิจกรรมฟังก์ชันเนี่ยแนะนำว่าให้ปิด ตัว label ให้เป็น disable เพราะปกติถ้าเราชี้ตรงนี้มันจะมีชื่อขึ้นบอกดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอเราปิดฟังก์ชันในเฉพาะหน้านี้ครับ ก็จะทำให้ไม่ไม่เห็นชื่อเรียกก็จะทำให้ผู้ ทำกิจกรรมเนี่ยจะต้องใช้ความรู้ความสามารถของตัวเอง เสร็จแล้วผมก็จะลบนี้ก่อน delete โอเค เสร็จแล้วผมก็จะ ปิดในโหมดนี้นะครับ add สไลด์เพิ่มไปหนึ่งอัน แล้วก็เหมือนเดิมครับกลับไปที่ viewer mode นะครับก็จะย้อนอันนี้กิจกรรมจะอยู่ที่สไลด์ที่ห้าเราย้อนไปสไลด์ที่สี่ก่อน แล้วพอมาถึงสไลด์ที่ห้าแน่นอนก็จะมี คำถามในส่วนนี้มา ในชิ้นเนี่ยที่ลอยออกมามีชื่อว่าอะไรนะครับสมมติว่าผมเลือกที่ อันนี้สีแดงจอพื้นที่สีแดงผมเลือกผิด นะครับแล้วก็ผมลองเลขครั้งก็ยังผิดอยู่แน่นอนคำตอบสุดท้ายน่าจะถูกก็เป็นสีเขียวก็ถูกต้องแหละ ระบบก็จะประมวลผลครับผมตอบผิดไปสองข้อแล้วก็ถูกในข้อสุดท้ายมีหนึ่งดาวใช้คะแนนรวมสิบหกวินาที เดี๋ยวผมจะทดสอบอีกทีนะครับก็สมมติว่า เริ่มใหม่ เริ่มต้น อันแรกถ้าผมมาถึงแล้วผมก็ตอบถูกเลย สังเกตตรงดาวตรงนี้ก็จะได้เต็มเลยก็คือตอบไม่ผิดเลยใช้เวลาแค่สี่วินาทีแค่นั้นเอง อันนึงที่อยากจะทำให้เห็นก็คือว่าในสไลด์ที่สี่ตรงนี้ครับมันมีชื่อ label ต่างๆบอกขึ้นมาอยู่แต่พอเข้ามาสไลด์ที่ห้าที่เรากำหนดให้ชื่อ label disable ไปสังเกตก็คือพอเราเอา stylus ไป ไปกำหนดจุดต่างๆจะไม่มีชื่อบอกแล้ว นะครับก็จะทำให้สามารถใช้เป็นเหมือนว่าการทดสอบความรู้ความสามารถของผู้ทำกิจกรรมได้นะครับอันนี้เราก็สามารถหยิบจับมาวางได้อยู่แต่ว่าเราต้องตอบคำถาม ถ้าผิดก็สีแดงถ้าถูกก็สีเขียว ในฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ประมาณนี้ครับ